สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมักหมอลำนิวส์วันนี้แอดมินมีเรื่องราวที่น่าประทับใจ และอบอุ่นหัวใจมากๆมาฝากกันค่ะ เรื่องราวของศิลปินรุ่นเยาว์ที่ไม่เพียงแต่สร้างเสียงเพลงไพเราะ แต่ยังกลายเป็นพลังเยียวยาจิตใจให้กับผู้คนมากมาย เธอคือน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินวัย สิบสาม ปี ที่วันนี้ถูกยกย่องให้เป็นเสมือนเทวดาน้อย ผู้รักษาใจแฟนคลับจากโรคซึมเศร้าค่ะ เสียงเพลงของน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นเหมือนยาที่ปลอบประโลมใจ หลายคนบอกว่าได้ฟังแล้วทำให้จิตใจสงบ ปลอดโปร่งขึ้น ไม่หมกมุ่นกับความทุกข์เหมือนเดิม หลายคนที่เคยอยู่ในภาวะซึมเศร้า บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า การได้ติดตามน้องทำให้พวกเขามีแรงใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปแสดงที่จังหวัดไหน เวทีเล็กหรือใหญ่ จะเห็นแฟนคลับมารอให้กำลังใจแน่นขนาดเสมอ เด็กคนนี้ไม่เพียงแต่ร้องเพลงเพราะ แต่ยังอ่อนน้อมถ่อมตน มีไหวพริบในการพูดคุย และรู้จักสร้างรอยยิ้มให้ผู้ชมทำให้ทุกคนรักและเอ็นดูอย่างจริงใจ
สวัสดีครับ ผมบอบีเจ นักข่าวภาคสนามของมักหมอลำนิวส์ครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่า ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสไปทำข่าวเกี่ยวกับน้องต้นข้าวสุปรียา ผมจะเห็นภาพเดิมซ้ำๆ แต่ไม่เคยเบื่อเลยสักครั้ง ภาพแฟนคลับนับร้อย นับพัน ยืนรอคอยด้วยรอยยิ้ม รอให้กำลังใจเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนนี้ ผมยืนฟังเสียงร้องของน้องหลายครั้งแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่ใช่แค่เพราะ แต่เต็มไปด้วยพลังที่สั่นสะเทือนหัวใจคนฟังอย่างแท้จริงครับ เสียงของน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่มันเหมือนสะพานที่เชื่อมผู้คนเข้าหากัน ทำให้คนที่เครียดหรือสิ้นหวัง กลับมามีกำลังใจใหม่อีกครั้ง และสิ่งที่ทำให้ผมทึ่งที่สุดคือ ความดังของน้องต้นข้าว ไม่ได้มาจากกระแสโซเชียลอย่างเดียว แต่มาจากหัวใจแฟนคลับจริง ๆ ทุกคนพูดถึงเธอด้วยรอยยิ้ม ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่เป็นเหมือนกำลังใจที่เดินได้ เป็นเหมือนเสียงที่ปลอบประโลมคนทั้งเวทีครับ
ใช่เลยค่ะ ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube เต็มไปด้วยคอมเมนต์ชื่นชมในความสามารถของน้องต้นข้าว หลายคนบอกว่าฟังเพลงแล้วขนลุก รู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจจากเด็กวัยเพียง สิบสาม ปีคนนี้อย่างไม่น่าเชื่อ บางคนบอกว่า เวลาที่เครียดหรือท้อแท้ แค่เปิดคลิปของน้องต้นข้าว ก็ทำให้ยิ้มได้อีกครั้งค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องต้นข้าวห่างหายจากเวทีไปหลายวันเพราะติดสอบ แฟนคลับต่างบ่นคิดถึง อยากฟังเสียงร้อง อยากเจอตัวจริงอีกครั้ง แต่ก็รอคอยด้วยความเข้าใจ เพราะถึงวันที่น้องกลับมาแสดงจริง ๆ เวทีก็แทบแตก เพราะแฟนคลับแห่มาแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ครับแฟนเพลงทุกท่าน ผมบาบีเจมารายงานสดๆสำหรับงานคิวงานล่าสุดของน้องต้นข้าวสุดปรียา ที่กำลังโดดเด่นเป็นดาวรุ่งในวงการลูกทุ่งรำวงครับ ในเดือนสิงหาคมนี้น้องต้นข้าวมีคิวงานแน่นเอียดเลยครับ เรียกได้ว่าแฟนเพลงรอฟังเสียงร้องของเธอได้เต็มที่ ว่าแล้วผมขอมาสรุปให้ฟังเลยว่า คิวงานที่ยืนยันแล้วมีที่ไหนบ้าง แล้วแฟนๆจะได้เจอเธอเมื่อไหร่บ้าง หนึ่ง วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านห้วยกระบอก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี งานคอนเสิร์ตการกุศลใหญ่ เวทีโดมพร้อมแสงสีเสียงครบครับ สอง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี งานทางวัด งานประเพณี ถิ่นบ้านเกิดแฟนเพลงเยอะไม่เบาเลยครับ สาม วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดทวีภูลรังสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ประชาชนจากหลายที่น่าจะขับรถมาแหกกันเต็มแน่ๆ สี่ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ใกล้กรุงเทพหน่อย สะดวก แฟนเพลงเยอะครับ ห้า วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิดท้ายเดือนที่วัดบ่อแหง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เสียงเมตตา เสียงเชียร์ กำลังจะกึกก้องอีกครั้งครับ ในช่วงที่ผ่านมาที่น้องต้นข้าวพลาดคิวเวที เพราะติดสอบ มีแฟนเพลงหลายคนถามไถ่กันเข้ามาว่า น้องต้นข้าวกลับมาวันไหน ผมเองพูดได้เลยว่าช่วงงานในเดือนนี้ คือโอกาสทองที่แฟนเพลงจะได้เจอ ได้ฟังเสียงจริงจากเธอ ได้สัมผัสบรรยากาศเต็มอิ่มอีกครั้ง และสิ่งที่ผมอยากให้แฟนเพลงทุกท่านจำไว้ครับ อย่าลืมตรวจสอบคิวและสถานที่ล่วงหน้า เพราะบางงานอาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการแถมโชว์วิเศษที่แว่วว่าจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ให้ด้วย ซึ่งถ้าได้เจอเผลอๆ จะกลายเป็นโมเมนต์ที่แฟนเพลงจะจดจำไปอีกนานเลยนะครับ จบงานคิวงานเดือนนี้ไป ผมเชื่อว่าน้องต้นข้าวสุดปรียา จะยังคงเดินหน้าสร้างชื่อเสียง และเสียงเพลงที่อบอุ่น ตรงถึงใจแฟนเพลง สร้างตำนานลูกทุ่งรำวงที่ไม่มีใครลืมเป็นแน่ครับ ฝากแฟนเพลงทุกท่านติดตามเพจของน้องต้นข้าว ดูว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือไม่ และถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาเจอน้องต้นข้าวสุปรียาบนเวทีจริง ๆ นะครับ
แม้จะเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆ เท่านั้น แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าศิลปินเด็กคนนี้ส่งผลต่อจิตใจผู้คนอย่างมหาศาล การที่ใครสักคนหายจากภาวะซึมเศร้าได้ เพราะเสียงเพลง ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำว่าความบันเทิง น้องต้นข้าวกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังใจและความหวังสำหรับใครหลายคน แฟนคลับจำนวนมากฝากข้อความอวยพรให้น้องต้นข้าวมีแต่ความสุข ความสำเร็จ และอยากให้น้องรักษาความน่ารัก ความอ่อนน้อมและพลังบวกแบบนี้ไว้ตลอดไป หลายคนบอกว่าอยากให้เด็กคนนี้ได้เติบโตในเส้นทางที่สวยงาม เพราะเขาได้มอบสิ่งดีๆ ให้คนอื่นมาเยอะแล้ว ก่อนอื่นไออยากจะขออวยพรให้น้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินคนเก่งของเรา เติบโตในเส้นทางศิลปินอย่างสวยงาม ร้องเพลงได้เพราะยิ่งขึ้น มีผลงานที่ประสบความสำเร็จ และเป็นที่รักของแฟนคลับไปอีกนานแสนนาน ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวันค่ะ และสำหรับแฟนคลับทุกคนที่คอยติดตามให้กำลังใจน้องต้นข้าวอย่างอบอุ่นเสมอ ไอขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องราวแบบไหน ขอให้กำลังใจจากเสียงเพลงของน้อง เติมเต็มหัวใจ และทำให้ทุกวันของทุกคนสดใสยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความรักและความหวังดีจากไอและทีมข่าวมักหมอลำนิวส์ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกออนไลน์และเวทีคอนเสิร์ต มันทำให้เราเห็นว่าเสียงเพลงและความจริงใจสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ วันนี้แอดมินขอฝากเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา เทวดาน้อยผู้รักษาใจไว้ให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเส้นทางศิลปินด้วยนะคะ